โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพี่XDiE Channel เหมือนเดิมนะครับผม ก็ก่อนที่พี่จะไปตัดคลิปของ 360 skin นะครับผม ก็ ขอมา ทำคลิป Lauriel นะครับผม สีทองเนาะ6ปีกนะครับผมโอเค เดี๋ยวทำ Lauriel ก่อนนะเดี๋ยว อันนี้ก็วิธีการลงนะครับเดี๋ยวทำตามพี่นะครับผม ก็ไปดาวน์โหลด mod มาก่อนนะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มาที่ ไฟล์ ES Explorer เหมือนเดิมนะครับผม กด Internal Storage เรามาที่ดาวน์โหลด แล้วจะเจอ Lauriel นะครับผมที่พี่ทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปนะ แล้วก็แตกไฟล์ตัวนี้นะครับโอเคแตกไปที่ ตกลงนะครับผม แล้วก็จะได้ตัวนี้มา ครับกดเข้าไปนะครับผม เข้าไปอีกครับ เจอ resource ใช่ไหมครับ คัดลอกตัวนี้เลย กดข้างล่างนะครับผมคัดลอกนะครับโอเคแล้วก็ปัดมาทางซ้ายครับ เหมือนเดิมครับ Internal Storage เหมือนเดิม Android ครับผมตัวนี้นะครับผมเข้าไป Data ครับ แล้วก็ com ครับ .garena ครับผมโอเคเข้ามาแล้วนะ แล้วก็มาที่ไฟล์นะครับผมไฟล์ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ มาถึงหน้านี้กดวางได้เลยนะครับผมกดข้างล่างนะครับผมกดวางได้เลย นำไปใช้ทั้งหมดนะครับผมติ๊กถูกครับ เขียนทับ โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม Lauriel 6ปีกสีทองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับ
Hear my prayer.
Not trying to be in this, not trying to be cool, just trying to be in this. Tell me, are you too? Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside my room? I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up On the run, let's make love tonight. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.